สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อาหารที่ฉันชอบ ปลาแดกกับบักม่วง แซ่บนัวเลยนะ ยังอยู่ที่สุรินทร์เหมือนเดิมทุกคน อยู่จังหวัดสุรินทร์
สบายดี
ไก่เหนียว ไก่ลาดเท่านี้
ไปบ้าน บ่ฮู้ว่า
บ่
ไปขาย
<coughs> พี่น้อง พี่น้องจ๊ะ เวลาเราไปตรวจเลือดนี่ ถ้าเราเป็นโรคหยังมันสิออกมาในเลือดแม่น มันสิออกมาในผลตรวจเลือดเลยแม่นบ่ หรือจั่งใด
ก็บ่เชิงจั่งซั้น
เราก็บ่เข้าใจ หึ
อ๋อ ซั้นเขาก็บ่ต้องเอกซเรย์อิหยังว่าตรวจแต่เลือดมันก็รู้เบิด
บ่แบบว่า
บ่เกี่ยว
โรคที่
คืออย่างเช่นว่าติดเชื้อจั่งซี้
เออโรคที่แบบว่าเกี่ยวกับ
ตรวจเลือด เกี่ยวกับ
โรคที่แบบ บ่อนเลือดไหลเวียนไปนั่น
แต่สิมีหยังก็มีหัวใจตับไตไส้พุงก็บ่แม่น
เนาะ
แบบเห็นบ่เขาเจ้าได้ก็ซั่นได้สิรู้ว่าไอ้ อิหยังเกาะ ตับนี่แบบว่า เกี่ยวกับเส้นเลือดเฮานี่
อืม
เลือดไปเลี้ยงหล่อเลี้ยงหัวใจไม่ทันเห็นบ่ล่ะ อืม
เนาะ บัดมื้อนั้นคุณหมอก็บอกว่า ผลตรวจเลือดของคุณก็ปกติไม่ได้ติดเชื้อ
อืม
และโรคอื่นเพิ่นก็บ่ได้เว้าให้ฟัง บัดนี้อยู่ลาวบัดนี้ ที่เราตรวจอยู่ลาวนะ อิหยัง
ไขมันน่ะ
อยู่ลาวเพราะว่าไขมันโอบตับพี่น้อง กับเป็นโรคเกาต์ เกาต์ เออ นั่นแหละเราจั่งว่างงนะเดี๋ยวนี้
ก็มันตรวจเลือดแล้วมันจะฮู้ ยาว
อือ ก็ลาวก็ตรวจเลือดหั้นแหละจั่งว่ารู้ หม้อหยังนี่นะ
หมอต้มปลา
<coughs>
พอละมั้ง
น้ำคือน้อยแท้
พอละมั้งเอ้ย
ละคร หั้นแหละพี่น้อง หรือว่าเราต้องบอกคุณหมอว่าตรวจดูทุกโรคเลยนะคุณหมอ จั่งซี้บ่
คุณ
คุณหมอช่วยตรวจดูให้ทุกโรคเลยได้ไหม เพิ่นจั่งตรวจบ่หรือจั่งใด หรือว่าแค่กวดเลือดเข้าไปแล้ว แค่ตรวจเลือดเข้าไปแล้ว ผลตรวจน่ะมันก็สิออกมาเบิดบ่ ทุกโรคหั้นนะ จั่งซี้บ่พี่น้องหรือจั่งใด
ก็บางโลกบ่ได้เบิดดอก
เออ ก็เข้าใจ ก็หมายถึงแบบว่าในส่วนที่เลือดหมุนเวียน
ต้มไก่บ้าน
เพราะว่าตอนเราไปกวดอยู่ลาวน่ะ เราบอกว่า กวดเลือดน่ะกวดเบิดทุกโรคโลด มันก็ออกมาก็ปลอดภัยเบิดทุกอย่าง ก็มีแต่ว่าไขมันพอกตับแล้วก็ กับเป็นโรคเกาต์ เปิดเอาแบบนี้ติ เอ้า
ตัวนี้มันบ่ได้ใช้แค่ฐานมันซื่อนี่นะเห็นบ่
เราซื้อเอามาใส่
เอาตัวนี้มาตั้งซื่อ มันบ่แม่นของมัน
เอ้า แล้วสายอันนี้น่ะคืออิหยังซะ
ตาเจ็บแล้ว
ตะกี้ใช้ตัวนี้บ่
เขาเอิ้นว่าเนี่ยสายแรงดันสูงให้พวกใส่ในร้านอาหารพวกใส่
แม่ มดแดงอยู่ไหนแม่ แม่มดแดง ตามหมดแล้วบอก
เธอจะทำอะไรนี่
ว่าเขาเจ้าคั่ว แล้วคั่ว
เฮ้ย เอ้า เธอคือบ่เนียนมะเขือ
แล้วเขาก็เอามาเมื่อกี้
เอ้า ต้มใหม่ก็ได้ คันเจ้าบ่ทันอยากก็ได้
เห็นไหมไม่ใส่ถุง
เจ้าก็ซุปมะเขือเด้เฮ้ย
สรุปมันสิกินอย่างเดียวเลย
กูเหรอ กูกินไปแล้ว สำหรับอาการของเราบ่พี่น้อง ก็ ยัง
บวบนี่นะแบบ
ปกติเนาะปกติ
10 บาทเลย
ปกติก็ดีขึ้นหลายพี่น้องดีขึ้นหลาย
หน่วยใหญ่ๆยังอ่อนนะ
ดีขึ้น
ได้พัน
กว่าตอนที่อยู่ลาว <coughs>
ไม่พูดมาเลยตอนโน่น
อืม
เพราะว่าใจก็มีแต่เอื้อม
เอื้อมจนสิตาย จนบ่ได้หลับได้นอน โพดโพสาธุ ให้มันว่างซะ อย่าได้มาใกล้กูอีกบัดนี้
มันเบื่อแล้ว
หนีไปไกลไกล หนีไปอยู่กับห้อง ICU พู้น
มันบ่ได้เจ็บเลยบวก
บวกง่าย
เฮ็ดกับข้าวพี่น้องบัดนี้
บวบอ่อน10 บาท 4 หน่วย
หน่วยเดียวก็เหลือแกงแล้ว
อื
นี่
ม
โอ้โหบวบบ้านเขาเจ้าได้นี่ เขาเจ้าเก็บเครื่องสูตรในสวนเขาเจ้าใหม่ๆเลย
อืม เบิ่งก็รู้ว่าในสวนเขาเจ้าเนาะ
คันตลาดนี่ห่วยมันสีดำ
ก็ปลูกขายโดยเฉพาะน่ะเนาะ
แม่น บริเกต
เมือแล้วว่าอยากเฮ็ดครัวใหม่ว่าอยากยกขึ้นแนวนี้ บ่อนสับบ่อนหยังนั่นนะทางนอกนะ จะได้เสียเงินอีกแล้วใช่ไหมนี่ บ่เฮ็ดหัวมันดอก แล้วจั่งสิเฮ็ด
เขาไปเห็นนั่นเตาย่างมัน
จะต้มไก่ทุกคน
อย่าเลยเจดำมือมันสิหกไปอีกกว่าเก่าอีก อย่านะเจดำ
ที่จริงเตาแก๊สก็อยู่ในแล้ว
ใส่ข้าวสารน้ำเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น้องเทนบัดเมือน่ะซื้อสูบ เมือแล้วเด้อบั้งสูบ อยากเข้าไปในเมือง ไปหาซื้อยาไว้
อืม
แล้วก็ ยากินนี่พี่น้องเอ้ยสิขนเมือ <laughs>
อืมอืมอืม
สิขนเมือขายต่อ เพราะว่าพวกที่เป็นโรคกระเพาะน่ะรอเราอยู่ โทรมาถามไถ่อาการอยู่
อันนี้สิลวก
เพราะว่าเขาก็เป็นคือกัน
อืม
เออ
พอ
แล้วสิซื้อยาเมือขายให้เขาต่อ
อ้าวยาน้ำหาดีฮะ ขวดละ45 บาทนะ
บวกไม่อ่อน
คือใส่น้ำหลายแท้วะต้มไก่ พี่น้องเอ้ย คนหลายก็จริง แต่บ่ค่อยกินข้าวกัน เฮ็ดกับข้าวอิหยังก็เหลือ
กับข้าวเหลือซุมื้อ เพิ่งแต่เมื่อวานเหลือฮอดมื้อนี้
อืม คนหลายก็จริงแต่บ่ค่อยกินข้าว คันเจออยู่เรือนเรานี้บ่เหลือ อิหยังก็บ่เหลือ อยู่เรือนเราน่ะ
เขาเจ้าบ่ค่อยกิน ปูปลาแห้งแล้ว
เขาเจ้าชินกินแบบนี้พี่น้องเอ้ย เราน่ะฮ้วย กินคันบ่เบิดบ่ถิ้มใด
เอ๊ะเผ็ดผิด
จะบ่มีสิกินพู้นแหล้วอยู่เรือน
ป้ามือ มีคนมาเอาไอติมสักคนทั้งหน่อย
ไผ
เหี้ย เราจะมาเอาไอติมทั้งใหญ่
ไปไส
เดี๋ยวมันทำ
อยู่ไส
แบบว่า
มื้อใด
มันที่จะหก
ที่26วันหยังน่ะ เนื่องในหยัง
เกิดลูกสาวลาว
เออ
เออ มาทันบ่เลย
ทัน ขอไอติมพร้อมขอขนมปังพร้อมเด้อคุณพี่ เอาใส่นมไงแบบ
อืม
จะได้ให้ชาวบ้านกินนะ
เพิ่นจะเลี้ยงลูกสาว
เขาเฮ็ดวัด
ขนมปังไปสั่งห้านอัน บ้านนั้นนะมันง่ายแล้วก็ขนมเขามันสดมันใหม่นะมันนิ่ม แต่เขาทาใส่เรียบร้อยบ่ต้องเฮ็ดหยังน่ะเขาสั่งเอา
อยู่ไสเกาะ อยู่ไส
เที่ยวใส่หวานห้างนี้ตรงละ10,000นั่นเด้อุดมไส้นั่น ใกล้กับห้างญี่ปุ่น
บ่อยากได้ขนมอันนี้ข้าวจี่นี่ ไปใส่นมให้เขากิน เพราะเขามีแรงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ได้
พี่น้องเห็นอยู่จั่งซี้ก็ยังห่วงทางบ้านอยู่เลยเดะนี่ ขนมปังเนาะซื้อลงไปจากสวรรค์เลยเนาะ
ขนมปังน่ะก็น้ำนำแล้วเฮ้ย
อือ
ข้ามน้ำคุ้มที่สุด
เลี้ยงแบบจัดเต็มแล้วนะคุณพี่
ที่ว่าจัดไป
อือ
เลี้ยงใส่เลี้ยงวัดนะ
เฮ็ดแบบนั้นน่ะได้บุญหลายเดะเนาะ แบบว่าอิ่มอกอิ่มใจนะ
วันเกิดลูกสาวแล้ว
อย่าลืม ทำของหวานด้วยอากาศมันร้อนแล้ว
อย่าลืมอุดหนุนบ่าวหมีหลายหลายแหน่
ฟักทองหรือว่าข้าวโพดเพราะว่ามันมีสวนอยู่ที่บ้าน
เออ อย่าลืมอุดหนุนบ่าวหมีหลายหลายเพราะว่าตอนนี้ค่าใช้จ่ายกำลังรุม โดยเฉพาะเรื่องรถเมื่อวานจ่ายไปเท่าไหร่นะ
120,000
120,000 บาท
รอบสุดท้ายจะจ่ายเยอะหน่อย
<laughs>
อาจจะปาไป เกือบ200,000
อย่าสุเว้าหลายโฮ้ย ว่ากูย้านหลาย เมือก็สิไปเบิ่งอยู่รถก็ดาย สภาพเป็นจั่งใด ของมา
ยังบ่ได้อีหยัง
ส่ำใดบ่
ยังบ่ได้อีหยัง
บ่อิหยังนะแนวใด
ก็ยังสภาพเก่าเห็นอีวานไปถ่ายว่า
เอ้าของยังบ่ทันมา ของน่ะสิมามื้อนี้ แล้วก็สิโอนเงินไปให้เขา
บ่เขาน่าสิแบบอันนั้นไว้
ป๊าโต ปลาแดกตวงบ่นั่นน่ะ
ใส่ส่งขาวบ่
ใส่เงินอันสีขาวเปียกนะ
อันนี้มันบ่ค่อยได้ส่ง
เออ
สิใส่ไม่เป๊ะบ่
บ่
เออใส่ไม่เปียกเลย
อันนี้น่ะให้ช่างบ่มาเฮ็ดให้นี่
นี่
อือ
โอ้กับผัวพี่หนึ่งหั่นน่ะ
ตายอดนี้
ห้องน้ำห้องเราก็ติดหายน่ะ
อื
กระเบื้อง
ม เธอเป็นช่างเนาะ
เออ
บ่เป็นเลยขนาดพวก
นี่นะเนี่ย เธอละที่กับเมียเธอเนี่ย
ตู้พวกแค่
อืม
มันจะดูดีทีนี้ แปลว่าสัตว์เนี้ยเขาก็ได้
เธอไปหารับเหมาเธอคือสิได้เงินดี
อืมแต่ว่า ตะกี้นะ มีโทรศัพท์บ่มีโทรศัพท์เวลางานเขาก็บ่ติดต่อบ่ได้นะ ไปหารับมา
เขาโทรมานะ เออ
มีฝีมือแต่ขาดต้นทุน
รถก็บ่มีขี่เด้
นั่นแหละคือ
แต่ตอนนี้ก็ยากกับย่าอยู่
ขาดต้นทุน
ใจอยากซัปพอร์ตเธออยู่ได้เนาะ แบบทุนเรานี่นะกำไรแล้วให้เธอมาแบ่งให้เราซี้
แบบว่า รถก็ยากกันขี่กับย่าอยู่บ่มีรถขี่
หารับเหมาต่อเติมนะเฮ็ดนะ
อืม
ได้ดี
แบบตามหมู่บ้านนี่นะ
เออสมมุติว่า20,000 30,000คือเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อืม ปู่กับปู่
ฝีมืออั่น แฟนของผู้จัดการเราพี่น้องอันนี้เนาะ
อืม กับปู่แล้วก็เฮ็ด อืม
โอเคได้
แต่ว่าไอ้พวกนี้นะปู่แหละ
แต่ครัวแบบนี้แล้วดีแล้ว
เสื่อมเหล็กนี้
อืม ปู่กับพ่อน้องเมย์ พ่อน้องเมย์นี่ก็เก่ง
อืม เฮ็ดเอง คันฝีมือแบบนี้นะเมือเฮ็ดอยู่ลาวพู้น พาสปอร์ต <laughs>
อืม
อีหลี เนาะเฮ้ย
เมื่อเรียน
หากค่าแรงมันก็บ่แพงดอกพี่น้องเอ้ยอยู่ลาวก็ดาย เว้าถึง มันบ่แพงคืออยู่ทางนี้เดะ
อันนี้ก็จะเอา400ไตโต500ได้500-600บ่ได้สั่งนะ
ไปรับเหมาก็โอเคไดะ เฮ็ดไปเฮ็ดไปก็มีลูกน้อง
อืม
ลงได้แล้วไก่นะ
มันต้องมาเก็บ เฮ็ดมันสุกเลย
ถ้าแม่มันน่ะสม เด็กมันเป็นเป่งบ่ปานใด
อืม ก็เอามาค้ำใส่น้ำเพราะว่า เนาะ
แม่มันจะ <coughs>
อ้าหม้อฟดแล้วนี่ โอ้ยอย่าส้มหลายเด้อ
อืม
ต้มไก่ใส่ บักขามเปียกพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ลมฮึ่นฮึ่นเราก็ได้ว่าฝนสิตก
แต่มื้อนี้ครึ้มอยู่เดะคือฝนสิตกอื้อ
พายุเข้า
โอ๊ยมื้อวานนี่นะหมากเห็บตกเด้อ อยู่ทางภาคเหนือของไทยนะ เบิ่งกองจูนพูนอยู่กองหาภูเขานี่
ตอนแรกว่าสิไปนี่อันเนี้ยแม่ก็ซ้อนเมื่อคืนนี่ เลย บ่ไปดอกเราบ่ไปดอก มันแบบว่าเวลามันสั่นน่ะเด้ ยังไม่ได้กินอะไรอิ่มเลยเราอะ
อย่าแต่ง
อืม ขอกินบ้างเถอะ
อืม
เป็นมากิน เรามักเว้ามักลม
เลามักม่วน เลาสิไปเที่ยวลาวบ่
ถ้าบ่ไปลาวก็ไปเวียดนาม
เลาสิไปเที่ยวทางใดลาวน่ะ
จัก เราไปดูเราไปแล้วหลวงพระบางกันนะ เคยไป
พวกแหล่งท่องเที่ยว
อืม
อยู่เขตภาคกลางสะหวันนะเขตมันมีที่เที่ยวมันมีอยู่แต่ว่า บ่มีจุดเด่นนั่นเอง
มีแต่เหนืออย่างเดียว
ส่วนใหญ่หลวงพระบางไปแล้ว วังเวียง
มื้อนี้ก็คุณน้าเราสิลงมาสวรรค์ เสียดายเดะน้าเอ้ย ตอนแรกว่าสิไปลาดแล้วก็สิไปเอื้อมให้ฟัง <laughs> โอ้ย สุดท้ายมันทนบ่ไหว ฮ้วย มีงานแบบงานบุญงานอิหยัง ขวางหน้าอยู่ก็บ่ได้สนใจ ไปแล้วเด้อว่ะ มารักษาตัวเองก่อน
รำคาญไหมเนาะมันจะเอื้อมก็เอื้อมเลย
คนทางบ้านก็ผู้ใดอยากรู้ก็เบิ่งในคลิปเด้อสู คันสิจั่งเอาไปเว้าพื้นทางอื่นก็ได้
กูไม่ได้ตายง่าย
<laughs>
นี่ลูกหนี้ยังเยอะ
ลูกหนี้ยังหลายอยู่ เพราะฉะนั้นแล้ว ลูกหนี้กู เว้าว่า อิหยังเกาะ เรียนลูกหนี้โปรดทราบ แล้วเจ๊อำมาลาตื่นหยุบโลด <laughs> นางตื่น นางสะเทือนหยุดโลดนาง โอเคพี่น้อง มากินต้มไก่นำกันเด้อมื้อนี้เด้อ แวะมาเล่นนำได้เด้อพี่น้องเด้อ สายสุรินทร์ปราสาท ผู้ใดว่าแวะมาแถวนี้ก็ได้ ผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาเล่นนำได้ เราบ่ได้ไปไสดอก
พี่น้อยแล้วเราก็สิแวะมาเล่นนำอยู่
ไผ
พี่น้อย พี่น้อยกุ้งปลาหมึกนั่นเด้
มา เออ เลาอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ตอนนี้อยู่ศรีสะเกษอยู่ เรามาเวียกเรา
เออ ให้เลามาแวะก็ได้
พี่จะแวะหาเด้อ
อืม มามามา
รอเด้อพี่น้อยเด้ออยู่ตัวใด จะเห็นหน้าเด้
มามาพี่น้อย มามา อยากกราบสวัสดี
อยากสวย
อยากขอบคุณที่เคยซัปพอร์ตกุ้งหมึก <laughs> อีหลีหั้นแหละ
เพิ่นนั่งรถไฟมา
แต่น้องบ่มีของฝากเด้อคุณพี่
มีแต่ข้าวเหนียวแหละ
เออ เอาข้าวเหนียวหั้นแหละฝากเลา เพราะว่าเราก็มาด้วยอาการ ป่วยเนาะ คือ อย่างที่เว้าไปหั้นแหละ ขอบใจทุกคนทุกท่านที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจ
เนี่ย
ขอบคุณที่ดูจบคลิป ถึงบ่ได้ช่วยเป็นเงินเราก็ขอแค่เบิ่งคลิปให้เราก็
บ่ขามโฆษณาพี่น้องเอ้ย
บ่ข้ามโฆษณา ก็พอดอก เนาะ เราบ่มีเงินเราก็สิถูๆไถๆเอาแถวนี้แหละ <laughs> คันบ่มีแถวนี้เราก็สิโทรเอาทางบ้าน สิဆောบ่ เออ
ลูกหนี้จงเรียนทราบ
หือ